รีบกดเซฟ นางเอกหน้าสวยมุกดา อวดอกอึมแซบสะดุ้งไปทั่วกรุง ชาวเน็ตแห่ซูมกันสนั่นไอจี เรียกว่าความแซบมีมาไม่บ่อยนักสำหรับนางเอกหน้าหวาน มุกดา นรินทร์รัตน์ นานๆทีจะเห็นเจ้าตัวออกมาปล่อยทีเด็ดสายเซ็กซี่อวดแฟนคลับให้ตาลุกวาว ล่าสุดทำเอาแฟนคลับทั้งหลายต่างต้องรีบกดเซฟไว้เลยค่ะ เมื่อสาวมุกดามาในชุดสายเดี่ยวสีขาว อวดอกอึมล้นทะลัก เพิ่มดีกรีความแซ่บด้วยการโชว์หน้าท้องเบาๆ โพสท่าชิคๆอยู่ริมทะเล ถึงแม้ว่ามาทะเลครั้งนี้ สาวมุกดาไม่ได้ฟาดชุดว่ายน้ำ แต่ฟาดชุดสายเดี่ยว ก็ทำเอาชาวเน็ตซีดปากค้างได้เหมือนกันนะคะ เรียกว่ามีมาไม่บ่อย แต่มาทีไรก็ทำเอาแซ่บสะดุ้งทั่วกรุงเลยจ้า งานนี้ทำเอาชาวเน็ตทั้งหลายต่างแห่ซูมกันสนั่นไอจี